สวัสดีค่ะ ลูกหลานทุกผู้ทุกคน ปู่กับย่า
มีดไปแหลมหนึ่ง
ไปตึกปลาในคลองลูกหลาน ตึกมาแล้วค่ะ จะต้มเค็มสู่ลูกหลานกิน อันนี้ปลาขนุนลูก ปลาขนุนนะคะ จะต้มเค็ม นี่แหละทุกคน ปลาขนุนจ้า ก็สิมีปลา อันนี้ปลาดอกหมาก ต้มเค็ม โอ้ย อร่อย ยังไม่พอค่ะลูกหลานทุกคน นี่ กุ้งกุลาดำ ตัวใหญ่เลย ได้มากุ้งกุลาดำ อันนี้ก็กุ้งขาว ตัวใหญ่ๆ ใหญ่ลูก นี่ ได้มาแล้ว จะจัดการย่างสู่ลูกหลานกิน แซ่บๆ เด้อลูกหลาน นี่แหละ ทั้งหมดค่ะ จัดการกันเลยลูก ทั้งกุ้งทั้งปลา ที่จะล้างแล้วก็นั่นสู่กินลูกหลานนี่แหละ ไปจัดการย่างกับย่าเลย มากินกัน ย่าสะออน โอ้ย ใหญ่มากทุกคน ตัวกำ เต็มกำพอดีลูกหลาน ตัวใหญ่ กุ้งกุลาดำ ถ้าไปซื้อเขาก็ โอ้ แพงนะคะทุกคนเนี่ย จัดการย่างเลย มากินย่างกุ้งกับย่าเด้อทุกคน FC ทุกท่าน ลูกๆ หลานๆ ทุกคน ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกหลาน นี่แหละ จัดการเผากุ้งแซ่บๆ สกิน แล้วก็ตำน้ำพริกเปรี้ยวๆ มากินกับย่าเด้อทุกคน จัดการเลย จวดๆ สวัสดีลูกหลาน
นี่ ต้มข่าเค็มลูกหลาน
ต้มเค็มปลานะคะ ใส่ข่าใส่อะไรไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็จัดการ
หม้อเดือดแล้วก็
หม้อเดือดแล้วลูกหลาน เอาปลาตัวนี้ใส่ โอ้โห สุดยอดเลย หน้าบ้านก็ฝนตกลูกหลานเอ้ย ยิบยับยิบยับ อันนี้เป็นปลาดอกหมาก คั่วกันจากเสะๆ ซื่นๆ ฝนมันตก ทีนี้ก็รอให้น้ำมันฟด ลูกหลานเอ้ย นี่แน่ลูกหลาน กำลังปุดตุ้ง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  ต้มเค็มปลาค่ะ เต่านะคะ เอ้ย หลานเอ้ย ผัก
โอ้ครับยาไป
โอ้สุดยอดเลยแหละบาทนี้
สุดยอดเลย นี่ผักบุ้งหนวดหนึ่งเนี่ย
ผักบุ้งเหรอ
แม่ก็ยกขาขึ้นทั้งทีแล้วก็ก้มลงเลย
นี่ลูกหลานเอ้ ยใส่ปลา
อืม
อีตู้เข้าไปกลิ่นหอมโซยโซยแล้วบาทนี้ รอไว้จัก นั่นก็ได้กินแล้วลูกหลานเอ้ย กำลังพดลูกหลานจวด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 นี่แหละ นี่ ค่ะ พออันนี้สุก ทีนี้ก็จัดการย่างกุ้งต่อนะคะ ทีนี้ก็มักกุ้งนะคะทุกคน เอารสดีผงชูรสเข้าไป นี่ มักไว้แล้วเราค่อยมาย่าง เอาเนื้อ ไว้สัก10 นาที เราค่อยมาย่างกันค่ะ โอ้ยลูกหลานผู้ใดโทรมาเนาะนี่เรากำลังอัดคลิปอยู่ค่ะ <laughs> แป๊บหนึ่งค่ะ เออ หม้อก็ใกล้ชิได้กินแล้วล่ะลูกหลาน ต้มปลา เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกหลานเอ้ย ต้มเค็มปลาย่ะ นี่แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยกำลังพอดีลูกหลานเอ้ย ว้ายได้การลูกหลานเอ้ย ย่าก็จะเกี่ยมย่างกุ้งต่อที่นี่ จัดการเลยลูกหลานเอ้ยบัดนี้ ย่างกุ้งต่อค่ะ มันจะหอมสวยสวยเลยทีนี้ลูกหลานเอ้ย กุ้งกุราดำ กุ้งขาว ตึกในคลองในร่อง น้ำมันแห้ง ตัวใหญ่ มากินกับแม่เด้อ ลูกแก้ว พาใสใจดี แล้วก็คนสวยของแม่ บ่จักซื่อลูกเอ้ยอยากเรียกซื่อก็ได้ <laughs> คนสวยสาวสวย ลูกอะไรเนาะลูกอึ้ง อึ้งยงบ่อะไร <laughs> มาลูกเด้อแล้วก็ลูก น้องสลัญญาคนสวย มีเมนูย่างกุ้งสู่กินเด้อมื้อนี้ของแซ่บเลยถ้าไปซื้อเขาก็หลายบาทลูกเอ้ย ยังดีเป็นบุญปาก ได้กิน เหลืองแล้วลูกหลานเอ้ย ได้กินแล้วนะคะ คนสวยของย่ามากินเด้อ ลูกสาวที่น่ารัก กำลังทำกับข้าวสู่กินลูกเอ้ยมื้อนี้ พาปู่ไปเสริมหล่อมา ตัดผม พาเพื่อนไปซื้อรองเท้าใหม่ เสริมหล่อ ไปจะถ่ายกับ ร้านเพิ่น บ่ให้ถ่ายเนาะก็เลยบ่ให้ถ่าย ก็เลยมาหาป่าย่างปูย่างป่าสู่ลูกหลานกินกุ้งกุ้งกิ้งกิ้งนี่แหละ กำลังสิสุกลูกหลานเอ้ย กุ้งสู่ลูกสู่หลานกินนี่แหละหอมตวดตวดมักใส่รสดีใส่ผงชูรสเข้าไป สด
ได้กุ้งกุลาใหญ่มาก
โอ้ยได้กุ้งกุลาใหญ่
อย่างอู้ทำไมแหมอุ้ยห้วย
เป็นบุญ หอมคุยคุย
เออ ตั้งแต่มันคือ พริกด้วย
ลูกหลานเอ้ย หอมมาแล้ว
โอ้ย เรียกว่าวุ่น
สุกแล้วลูกหลานน่ารับประทานบ่น้อนี่แหละ เย็ดแล้ว ไม่หนีบ ใหญ่มากล่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บลูกหลานเอ้ย นี่จ้ะค่ะ กุ้งกุลาดำ ยังไม่ต่อ ยัง รับประทานลูกหลานเอ้ย ดีกิน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เผากุ้งนะคะ กุลาดำหอมคุ้ยคุ้ยเลยค่ะ ทุกคนนี่แหละ มารับประทานลูกหลานตัวใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็สิเป็นต้มปลา นะคะ ต้มเค็ม ปลา ขนุน อันนี้เป็นต้มจืดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มากินกับแม่เด้อลูกๆหลานๆทุกคู่ทุกคน เดี๋ยวตำน้ำพริกเนาะขาดน้ำพริกกำลังตำอยู่ค่ะ นั่นนะจวดจวดจวดนะ ลูกหลานทุกคนทุกคน เจอกับย่าคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อลูกหลานทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ